สื่อโซเชียลดังของลาวได้ออกมาเปิดเผยค่ะ ว่าตอนนี้เนี่ยมีการโกงนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากใน สปป.ลาว โดยเฉพาะปัญหาเรื่องอาหารแพงที่พ่อค้าแม่ค้าชาวลาวไปกระจายตัวอยู่ตามแหล่งท่องเที่ยว โดยเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะคะ ก็ได้มีผู้ใช้ Facebook ในลาวรายหนึ่งค่ะ โพสต์ว่าเขาได้ไปดูสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็มีพวกการกำหนดการจ่ายค่าจอดรถต้องเสียเงินถึง 50,000 กีบ แล้วก็เสียค่าสถานที่เพิ่มอีก 200,000 กีบ ถ้าเกิดซื้อเบียร์ราคาก็อยู่ที่ 200,000 กีบ แล้วก็ยังมีอีกคนหนึ่งนะคะ บอกว่าไปสำรวจอาหารสั่งเป็นปลาเผาตัวละ 180,000 กีบ แถมยังคิดค่านั่งเพิ่มอีก 250,000 กีบ ส่วนยำราคาอยู่ที่ประมาณ 40,000 ถึง 800,000 กีบ แล้วก็เบียร์จะขายอยู่ที่แก้วละ 120,000 กีบ แต่ว่าถ้าเป็นขวดก็อยู่ที่ขวดละ 200,000 กีบ นอกจากนี้ค่ะ น้ำแข็งยังคิดถังละ 50,000 กีบ โดยในโพสต์นี้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะคะ และตอนนี้ก็กำลังกลายเป็นกระแสสังคมค่ะ โดยมีหลายๆ คนบอกว่าตกลงปีนี้จะเป็นปีท่องเที่ยวลาวได้ไหม ทำไมถึงพัฒนาแบบนี้ การตั้งราคาที่สูงมากเกินไป เหมาะสมแล้วหรือไม่ โดยมีคนลาวหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ บอกว่าตอนนี้น้ำท่วม ไม่มีใครสามารถไปตรวจสอบราคาสินค้าได้หรอก บางคอมเมนต์ก็บอกว่าสำหรับคนลาว ถ้าเกิดคิดราคาแพงแบบนั้นแล้วก็อยู่บ้านดีกว่า ไปเที่ยวก็ทำให้รถติด เสียเวลาแล้วก็เปลืองน้ำมันอีกด้วย ราคาของก็แพงมาก บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฝ่ายที่มีความรับผิดชอบจะต้องออกมาตรวจสอบได้แล้ว การตั้งราคาแบบนี้ทำให้เสียโอกาสการท่องเที่ยว บางคอมเมนต์ก็บอกว่าผู้ประกอบการคนนี้คิดอะไรไม่ออก คิดแต่จะได้อย่างเดียว ทำแบบนี้มีแต่คนหนี ยิ่งเฉพาะถ้าเจอนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วก็เจอครั้งเดียว เขาก็คงจะไม่มาเที่ยวอีกแล้ว บางคอมเมนต์ค่ะ คนลาวบอกว่ายุคนี้เป็นยุคที่จะต้องเอาตัวรอดทางเศรษฐกิจซะก่อน เพราะฉะนั้นจะต้องตั้งราคาเอาไว้ให้ได้กำไรมากที่สุด บางคอมเมนต์บอกว่าสำหรับปีแห่งการท่องเที่ยวลาว เป็นปีทองของลาว ถ้าเกิดมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็จะต้องกอบโกยให้ได้มากที่สุด บางคอมเมนต์บอกว่าสงสัยนี่คือราคาที่น้ำตกหรือเปล่า ที่มีคนไปท่องเที่ยวมากมาย แต่ว่าเก็บเงินแพงเกินไป บางคอมเมนต์บอกว่าแค่ค่าเข้ายังเก็บแพงขนาดนี้ใครจะอยากไป เอาเปรียบผู้บริโภคมากเกินไปหรือเปล่า ฉันก็อยากมีชีวิตอยู่เหมือนกันนะ คุณก็อยากมีชีวิตอยู่ จริงๆ ควรจะตั้งราคาให้ดีกว่านี้ บางคอมเมนต์ค่ะ คนลาวก็บอกว่าภาคการท่องเที่ยวลาวขาดการตรวจสอบ แล้วก็ตรวจตราการตั้งราคา อยากให้ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องออกมาดูแลปัญหาเรื่องนี้ด้วย บางคอมเมนต์ก็บอกว่า การเสียโอกาสเนี่ยทำให้การท่องเที่ยวยิ่งแย่มากไปกว่าเดิม สวนทางกับสภาพเศรษฐกิจ การตั้งราคาควรจะมีสำนึกบ้าง ไม่ใช่คิดแต่จะเอากำไรอย่างเดียว ปล้นคนครั้งเดียว แล้วก็จะไม่มีใครมาใช้บริการอีก ทำแบบนี้คิดให้ดีว่าคุ้มหรือเปล่า บางคอมเมนต์ค่ะ คนลาวก็บอกว่าต้องให้กระทรวงสารสนเทศและวัฒนธรรมมาตรวจสอบด่วน แล้วก็ต้องพิจารณาดูว่าตอนนี้คนลาวพิมพ์เงินเองใช้ได้หรือยัง ถ้าเป็นแบบนั้นก็ตั้งราคาสูงๆได้ก็ดี บางคอมเมนต์บอกว่าการตั้งราคาสูงเกินไป คงจะไม่เหมาะสมหรอก หรือว่าการตั้งราคาขายแบบนี้ คนขายอาจจะไม่ใช่คนลาวก็ได้นะ น่าจะเป็นคนเวียดนามมากกว่า คนลาวบางคนบอกว่าตั้งราคาฉวยโอกาสแบบนี้ คนอื่นก็แย่ละสิ บางคอมเมนต์บอกว่าถ้าเกิดที่ไหนขายแพงเกินไป วันหลังก็ไม่ต้องไปอุดหนุน แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะคะ บอกว่าเราเห็นเลย ราคาที่ประกาศเอาไว้ เวลาถึงช่วงฤดูท่องเที่ยวที่คนลาวหลายๆคนออกมาเที่ยวเนี่ย ก็จะตั้งราคาสูง แต่ว่าถ้าเกิดมีนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วก็ราคาก็จะเพิ่มไป อย่างน้อยสินค้าหนึ่งอย่างก็เพิ่มไปอย่างน้อย 50,000 ถึง 80,000 กีบเลย บางคอมเมนต์บอกว่าช่วยบอกหน่อยเถอะว่าคือราคาที่ขายอยู่ที่ไหน จะได้ไม่ไปเที่ยวที่นั่น บางคอมเมนต์ค่ะ คนลาวบอกว่าเดี๋ยวเถอะ ถ้าเกิดคนเจอแบบนี้สักครั้ง วันหลังเขาจะไม่เที่ยวกันอีกแล้ว คนลาวอยู่บ้านกินข้าวเปิดเพลง แล้วก็เต้นที่บ้านดีกว่า ไม่ต้องไปหาที่เที่ยวที่อื่นหรอก บางคอมเมนต์ค่ะ คนลาวก็บอกว่าคิดว่าจะตั้งราคาครั้งเดียวแบบให้คนมากินแล้วตัวเองก็รวยเลย แต่ว่าคงเป็นแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าเกิดคิดว่าแพงเกินไปก็ไม่ต้องไปกิน แล้วจะมาบอกคนอื่นให้รู้ทำไม ออกมาเที่ยวข้างนอกก็ต้องจ่ายราคาแพงกว่าอยู่แล้ว บางคอมเมนต์ค่ะ คนลาวก็บอกว่าอาจจะมีหลายร้านที่ราคานั้นไม่เท่ากัน บางร้านราคาก็อาจจะไม่ได้ตั้งแพงขนาดนี้ โดยมีคนมาตอบนะคะ บอกว่าแบบนี้จะต้องตรวจสอบก่อน ทำให้การท่องเที่ยวในลาวเนี่ยเสียหายก็ได้นะ เพราะว่าตั้งราคาสูงมากเกินไป บางคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าค่าเบียร์เนี่ย ถ้าเกิดแพงก็เข้าใจนะ แต่ว่าถ้าตั้งราคาแพงมากเกินไป แบบนั้นก็เกินจริงไปหน่อย บางคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าตามแหล่งท่องเที่ยวในลาวเนี่ย ซื้อขายเกินราคาที่ควบคุมเอาไว้ แล้วก็หลายร้านที่มีปัญหาแบบนี้ บางคอมเมนต์คนลาวบอกว่าเก็บได้ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ แล้วก็ไม่ต้องไปหาที่ไหนอีกนะ คนเที่ยวนานๆเขาก็เที่ยวที ส่วนอาหาร ถ้าเกิดซื้อมาแล้วขายไม่หมด ก็ต้องเน่าเสียทิ้งไป ขายคนอื่นก็ไม่ได้ เพราะว่าตั้งราคาขายแพงมากเกินไป บางคอมเมนต์ค่ะ คนลาวบอกว่าจะเก็บค่าทุกอย่างก็ไม่ดีนะ แล้วก็เก็บเงินสูงเกินไป แค่ค่านั่งยังมาเก็บเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าพ่อค้าแม่ค้าอย่าทำตัวแบบนี้เลย ในอนาคตไม่ได้ส่งผลดีหรอก บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าคนขายเขาจำเป็น เพราะว่าค่าเช่าที่แพง เขาก็ต้องเก็บเงินเพิ่ม บางทีเนี่ย คนที่มาตรวจราคาของก็คิดว่ามากเกินไป แต่ไม่รู้เลยว่าเขาเสียค่าเช่าเท่าไหร่ บางคอมเมนต์บอกว่าหมู่บ้านเนี้ยคือหมู่บ้านไหนกันแน่ บอกชื่อมาเลยดีกว่า บางคอมเมนต์บอกว่ากำลังจะไปเที่ยวเลย พอเห็นข่าวว่าชาร์จราคาแพงเกินไป เลี้ยวรถกลับบ้านดีกว่า บางคอมเมนต์ค่ะ คนลาวยังบอกว่าเก็บเงินเอาไว้ดีกว่า ตั้งราคาแพงทุกที่เลย ปีแห่งการท่องเที่ยวลาว นักท่องเที่ยวต่างชาติเห็นแบบนี้ เขาก็ไม่อยากมาเที่ยวแล้ว ซื้อกินที่อื่นดีกว่า บางคอมเมนต์บอกว่าก็คนลาวเป็นแบบนี้นี่แหละ นักท่องเที่ยว โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่มาจากไทย ถึงโดนโกงค่ารถ คนขับรถทุกคนพูดถึงหลายๆ เรื่อง โดยเฉพาะดารายูทูบเบอร์ คนที่เห็นเขาก็เอาไปลงโพสต์ แค่ค่ารถก็เก็บแพงๆ โกงค่าเที่ยว แบบนี้ใครจะอยากมาเที่ยว โดยมีคนลาวมาตอบนะคะ บอกว่าไม่ใช่แค่คนไทยที่ไปเที่ยวเท่านั้นนะ คนลาวก็เหมือนกัน แค่นั่งไปนิดเดียว คิดค่าบริการตั้ง 500,000 สุดท้ายคนลาวก็ไม่มีใครอยากนั่งรถสองแถวหรอก เพราะว่าแพงเกินไป รู้นะว่าคนขับก็อยากได้เงิน แต่การเก็บเงินแพงเกินไปแบบนี้ มันคือการไม่ซื่อสัตย์ บางคอมเมนต์บอกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ โดยเฉพาะตอนนี้ค่าเงินกีบนั้นตกต่ำ จะทำยังไงได้ ในเมื่อรัฐลาวไม่มีใครออกมาสนับสนุนเลย บางคอมเมนต์ค่ะ คนลาวบอกว่า คนลาวก็อยากเที่ยวเหมือนกันนะ แต่ว่าต้องไปเที่ยวที่อื่น เพราะว่าเที่ยวในประเทศตัวเองเนี่ยก็โกงราคากันแพงมากๆ บางคอมเมนต์บอกว่าเป็นการสั่นสะเทือนจากพิษเศรษฐกิจนี่แหละ จะให้ประหยัดยังไงไหว ทุกอย่างนั้นขึ้นราคาไปหมดแล้ว ค่าครองชีพก็แพง ถ้าเกิดมีโอกาสมาแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าเขาก็ต้องรีบตักตวงเอาไว้ก่อน บางคอมเมนต์บอกว่าขายทีเดียวกะจะเอารวยเลยใช่ไหม คนลาวบางคนก็มาคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าตั้งราคาสูงแบบนี้ บอกเลยทีเดียวเตรียมเจ๊ง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันคิดว่าถ้าเกิดฉันบังเอิญเข้าไปที่ร้านแบบนี้นะ คงกินแค่จานเดียวแหละ บางคอมเมนต์บอกว่าเน้นเที่ยวจนๆ ไม่เน้นเที่ยวแบบมีความสุข บางคอมเมนต์ค่ะ คนลาวก็บอกว่าภาคส่วนจะต้องออกมารับผิดชอบ และผู้ประกอบการจะต้องตรวจสอบว่าเกิดปัญหาขึ้นหรือเปล่า ส่วนที่เป็นอาหารเนี่ย แล้วก็เครื่องดื่ม ควรจะขึ้นราคาเพียงนิดเดียวก็พอ ไม่ควรจะโกงราคามากจนเกินไป บางคอมเมนต์ค่ะ คนลาวก็บอกว่านี่แหละ ลาวเป็นประเทศที่จะต้องหาโอกาส เมื่อมีโอกาสแล้วเราก็ต้องรีบฉวย ทุกๆ อย่างในลาวตอนเนี้ย ของแพงยิ่งกว่าประเทศอื่นอีกนะ เพราะว่าคนลาวเนี่ยรวยมากๆ ค่าเงินกีบใช้ทีอย่างน้อยก็หลักหมื่นถึงหลักแสนแล้ว และคนลาวบางคนค่ะ ก็มาคอมเมนต์บอกว่าก็ค่าสัมปทานแพง จะให้ขายของต่างๆ ในราคาที่ถูกได้ยังไงล่ะ